สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมเรามามีอะไรให้ครูนะครับผมจะให้ครูนะครับเป็นคนลองชิมนะครับผมซึ่งขนมวันนี้ผมกินมาตลอดเลยเพราะมันอร่อยจริงๆครับแต่อยากให้ครูได้ลองชิมครับ
โอเค เออ
ของฝากครับผมก็ซ้อมเหนื่อยๆนะฮะเรามาทานนี้ได้เป็นมันฝรั่งนะครับผมน่าจะ original นะครับ นะฮะอันนี้ขนาด160 กรัมนะครับผม
ต้องชิมไหม
เดี๋ยวจะให้ครูลองชิมนะครับผมว่าได้
ได้ พูดอะไรคือมันน้อยแห่แห่เลยเมื่อกี้เนี่ยอู้ขอบคุณทาน
อร่อยไหม อร่อยไหมขนมอร่อยไหม
จุกเลยฮะจุกเลย อิ่มจนจุกเลย
ลายไหม
ลายมากสองต่อเลยอ่ะอันแรกอะไรแมงมุมอันนี้ก็อีกอันหนึ่ง